กำลังเคลื่อนพ้นไปขึ้นฐานครับสำหรับน้องดิวเทวดา
ครับนี่คือร้านปั่นข้าวจีนะครับ38นะครับร้านปั่นข้าวจีนะครับคุณอยากกินเขาเด้อปั่นข้าวจีนะครับเด้อแกงไก่เหลือไอ้ห้าให้กินแซ่บแซ่บพี่น้องเด้อนะครับนี่ปิ้งไก่แบบนี้
มาเด้อพ่อไก่ แม่ไหม มาเอาลูกหลานเจ้าเด้อ ที่ห้องไห้พี่เล่นจนว่าหลงลูกหลงหลาน เอามาแล้ว มึงเตะได้วันเตะพวกรถ ไปไปเขาดีโซแดนถ้าจบมันเดี๋ยวต้องมาแห้งเลยยังไปถึงอยู่
อยู่ข้างหลังสามบัก เดี๋ยวเพิ่งเงี้ยนะ เดี๋ยว เงี้ยเด้อพอว่าท่านไหนวัด มันอยู่หม่องเก่าเจ้าเท่าไหร่วะวัดเท่าไหร่67มันสิอยู่ตรงเลข3ดอก2506 อยู่ที่เลข3เนี่ยอยู่ที่เลข3ไปถึงเรื่องไป เอาแต่ละเม็ดนะ เดี๋ยว เห็นแนวไหนเด่น
มาร่วมงานอยู่จุดนี้ นะขอแจ้งให้พี่น้องรับทราบนะครับ มืออื่น นะทางเครื่องในนั่นอยู่บ้านท่าไห มืออื่น ทางบันย่อนะกะทิร้อยฟ้าบังไฟ24บัง แอปเทวดาน่ะซี ฟ้าหลังฝน แต่วังสันติสุขสราชวงศ์ น้องดิวเทวดา บังไฟทางคอไก่พอแด คอยขึ้นสูงสูงลงซาซาทำก็ได้ดีหลาย ผลงาน 3 2 ไป นี่ อ้าวมือน้ำบ่ธรรมดาเนี่ย มือน้ำนี่บ่ธรรมดา
ฟังเขาลูกฟังเขา
นะ
มันอยู่หันละมันอยู่หันละ
ทีมงานของ ศรีสุทนเบิกฟ้า เขามาอ้าย การเผาใหม่นี่ถือว่า เผารุนแรง การวางหางเร็ว เผาหลาย จืดดันทองแตก หัวไฟแย้ม จับยังเผาหลายนะครับ เผาละเบาเผา เผาละเสียบยุดเดียวนี่ หางดูดนมแปดบ้านเลย
เอ้ย
เฮ้ย ปล่อยเขาทาเด้อหลานเอ้ยลูกเอ้ย มือน้ำแบบนี้เขาทาแล้ว แต่มีบอกไฟอยู่พ้นซ้ายละไปเด้อไปหอบมาเย็บ
ทีมงานน้องดิวเทวดานะครับขึ้นไปตอนนี้
เบา
เบา โอเคครับขึ้นฐานก็เป็น
คอยยกคอยลดระดับลงไปเรื่อยๆ นะแต่กล้องสามตานั่นบ่เห็นละ แย่มากเลยละ
เดี๋ยว นี่บังไฟแม่นี่ ตัวหน่อยอยู่ตัวหน่อยอยู่
ตำแหน่งห่างได้ฝ่าน้ำเงิน
โอ้ยเบาเบาเบา หน่อยอยู่หน่อยอยู่
ควันยังปอดปอดเป็ดแปด
หมุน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 
เลย <laughs> หลังดีกว่าสร้างไงอยู่แต่
พี่ปัวแต่ปอเห็นมั้ย แต่ปอเห็นไฟไป นี่ เดี๋ยวนะอยู่ช่วงนี้แม่มา
หมุนตีไปแล้วก็แค่เบาๆ
นี่ไหม
หัวด้านขวาหางด้านซ้าย
นี่ไหมมึงเถอะเบิ่งอยู่ช่วงกลางๆไปปลายพวกกลุ่มควันทางขวานี่ นี่ไหมโอ้
ก็อยู่สูง เอาไว้วนไว้บ่ไว้วนไว้ลูก โอ้ยยังสูงอยู่
เท่าไหร่เรา
ตื่นตกใจว่าต้องตื่นตกใจ นอนไปลูก เจ้าหูว่าราคา
มันหมุนปะ27ก็มี
เที่ยงสาม
มันว่า27
ราคาเที่ยงสาม
เลข35ให้ติดตาม
อะไรนี่ตัวนี้แพงสุดคือ35เลยราคาเที่ยงสามเลย30 50
ยังบ่ทันได้หลายนะครับเด้อกำลังได้230นะครับ ฝากขาวรองรับ
ชี้
เบิ่งน้ำกัน
บอกมันเป็นแบบแผบอยู่ดิ
270ผ่านไป
บอกว่าบอกว่า
เบาอยู่นั่นนั่นนั่น
นี่อยู่ซื้อฝาขาวนี่
ไปกัน
พอได้เห็นมั้ยที่หัวตะมอฝาขาวนี่ เออลงมาฝาน้ำเงินเหรอหัวตะมอมาหัวตะมอน่ะ
ลงฟ้าตัวนี้แล้ว
90ผ่านไป
50ของไฟอยู่50ไฟ50
ความสนใจ
โอ้ย
300ผ่านไป
เฮ้ย
เบิ่งนะครับเบิ่งเลข50เด้อ
ไฟอยู่50
อยู่หันละอยู่หันละ
เลข50เด้อท่าน
ไฟอยู่50
ให้เบิ่งนะครับ
50พอดี50พอดี20ไฟอยู่50
โยซ่าซ่าโยซ่าซ่า
50พอดี
นี่ของไฟ
เบิ่งกัน
50พอดีปลายไม้มึงปลายไม้ขึ้นไปนั่นน่ะได้50เออมึงปลายไม้แห้ง
เบิ้งเบิ้งเบิ้งปลายไม่แห้งขึ้นไปนั่นแหละเบิ้งปลายไม่แห้งขึ้นไปนั่น เออไก่อยู่
เบิ่งกันนะครับเบิ่งกันท่าน
50ได้50
หายใจ
ได้
อย่างทำเวลา
ได้50
ตามลงมา
50
นะ
50
กำลังเป็นคนแก่นะครับ
ได้50
นะ350กับนาฬิกาผมได้49นะครับ
ครับผม